ว่าลำโพงพกพา ลำโพง มินิสปีกเกอร์ คุณสมบัติจากโรงงานอ้างว่าการใช้แบตเตอรี่แบบ ไลออนเป็นแบตเตอรี่ชนิดเดียวกับการใช้แบตเตอรี่มือถือโน้ตบุ๊ก ซึ่งหลักการทำงานของมันนั้น นับรอบการชาร์จแบตเตอรี่ของตัวมันเอง ซึ่งรอบการชาร์จของแบตเตอรี่ไลออนคือชาร์จรวมกันแล้ว แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถึงจะนับต่อเป็นหนึ่งรอบ ไม่ใช่จำนวนครั้งในการชาร์จ อย่างที่เข้าใจกัน ตัวอย่างเช่น คุณ คุณชาร์จเข้าไปครั้งแรก ใช้ไปแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแบตเตอรี่ของคุณตอนนั้นจะเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณอาจ คุณก็ชาร์จไฟเข้า เข้าไปใหม่ คุณจะสามารถทำอย่างนี้ได้อีก ห้า ครั้ง จึงจะนับหนึ่งรอบ วิธีการดูแล วิธีการใช้เครื่องชาร์จ หนึ่ง การชาร์จที่ได้รับไฟฟ้าที่นิ่งๆ คือการได้รับไฟฟ้าที่ไม่มีไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชาก อันนี้มีผลต่อการชาร์จไฟที่มีคุณภาพ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิในการชาร์จระหว่าง หรืออุณหภูมิในระหว่างการชาร์จ หรือประจุไฟควรอยู่ที่อุณหภูมิปกติ และมีและไม่มีความชื้นมากนัก เพราะจะทำให้การถ่ายเทความร้อนทำได้ยาก ขั้วแบตเตอรี่และขั้วส่วนของเสียบของของเสียบสายชาร์จนั้นต้องมีการส่งผ่านไฟที่สม่ำเสมอ เพราะว่าการทำให้การประจุไฟหรือการชาร์จเป็นไปอย่างราบรื่นและได้ผลดี หลีกเลี่ยงการทำ mobile speaker หรือลำโพงพกพาที่ตกพื้น เพราะจะทำให้หน้าสัมผัสภายในเสียหรือหรือหลุด การชาร์จตอนการชาร์จตอนตอนแรกครั้งที่หก การชาร์จตอนแรกครั้งครั้งแรกชาร์จสักหกชั่วโมงก็พอ อย่าทำให้แบตเตอรี่เกลี้ยงจนเป็นเกลี้ยงหมดเป็นอันขาด
การดูแลรักษาคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เมื่อใช้งานไประยะหนึ่งจะจะมีการเสื่อมชำรุดไปตามสภาพระยะเวลาที่ใช้งานผู้ใช้คอมพิวเตอร์จึงควรเอาใจใส่ดูแลบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอเพื่อเพิ่มอายุการใช้งานของเครื่องคอมพิวเตอร์ การทำความสะอาดระบบคอมพิวเตอร์ หนึ่ง ไม่ควรทำความสะอาดเครื่องคอมพิวเตอร์ในขณะที่เครื่องยังเปิดอยู่ สอง อย่าใช้ผ้าเปียกเช็ดคอมพิวเตอร์อย่างเด็ดขาดให้ใช้ผ้าแห้ง สาม อย่าใช้สบู่น้ำยาทำความสะอาดใดๆกับคอมพิวเตอร์เพราะจะทำให้ระบบของคอมพิวเตอร์เกิดความเสียหาย สี่ ไม่ควรฉีดสเปรย์ไปที่คอมพิวเตอร์แป้นพิมพ์และอุปกรณ์ต่างๆ ห้า ไม่ควรใช้เครื่องดูดฝุ่นกับคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ต่างๆ หก ถ้าคุณจำเป็นต้องทำความสะอาดเครื่องคอมพิวเตอร์โปรดใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดที่คู่มือแนะนำไว้เท่านั้น เจ็ด ไม่ควรดื่มน้ำชากาแฟเครื่องดื่มต่างๆในขณะใช้งานคอมพิวเตอร์ แปด ไม่ควรกินขนมขนมขบเคี้ยวหรืออาหารใดๆขณะทำงานด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ สาเหตุที่ทำให้เครื่อง ซี พี เกิดความเสียหาย ความร้อนที่เป็นสาเหตุทำให้คอมพิวเตอร์มีปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากความร้อนของ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เมนบอร์ดของคอมพิวเตอร์ เอง วิธีแก้ปัญหาคือจะต้องรีบระบายความร้อนที่เกิดจากอุปกรณ์ ต่างๆออกไปให้เร็วที่สุด การบำรุงรักษาทั่ว ตัวเครื่องทั่วๆไป เครื่องจ่ายไฟสำรอง ยู พี เอส ถ้ามีงบประมาณเพียงพอควรติดตั้ง ร่วมกับเครื่องคอมพิวเตอร์ ด้วยเฉพาะ ยู พี เอส จะป้องจะช่วยป้องกันและแก้ปัญหาทางไฟฟ้าไม่ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าตกไฟเกินหรือไฟกระชาก การติดตั้งตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ควรติดตั้งในห้องที่มีเครื่องปรับอากาศหรือถ้าไม่มีเครื่องปรับอากาศควรเลือกห้องที่ปลอดฝุ่นมากที่สุดและติดตั้งตัวเครื่องควร ห่างจากผนังพอสมควรเพื่อการระบายความร้อนที่ดี การบำรุงรักษาฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์เป็นอุปกรณ์ที่มีอายุยืน มาก ยากจะ มากยากจะบำรุงรักษาด้วยตัวเองผู้ใช้คอมพิวเตอร์จึงควรระมัดระวังไม่ให้เกิดความเสียหายซึ่งควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ การติดตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ควรติดตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์โดย ให้ด้านหลังของเครื่องคอมพิวเตอร์ห่างจากฝาผนังไม่ ไม่น้อยกว่าสามนิ้ว เพื่อการระบายอากาศ การระบายความร้อน เป็นอย่าง ปกติ
กำลังกังวล
ควรเลือกใช้โต๊ะทำงานที่แข็งแรงป้องกันการโยกย้าย ไปมาเพราะทำให้หัวอ่านของฮาร์ดดิสก์ ถูกกระทบกระเทือนได้ ควรมีการตรวจสอบสถานสถานภาพของฮาร์ดดิสก์ ด้วยโปรแกรม Utility ต่างๆว่ายังสามารถใช้งานได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การบำรุงรักษา ดิสก์ ดิสก์ไดรฟ์ ช่องอ่านดิสก์เมื่อทำงานไปนานๆหัวอ่านแผ่นดิสก์อาจจะเสื่อมสภาพไปได้หัวอ่านแผ่นดิสก์เกิดความสกปรก เนื่องจากมีฝุ่นละอองเข้าไปเกาะที่หัวอ่านหรือเกิด จากความสกปรกของแผ่นดิสก์ที่มีฝุ่น หรือคราบไขมันจากมือผลที่เกิดขึ้นทำให้การบันทึกหรืออ่านข้อมูลจากแผ่นดิสก์ไม่สามารถดำเนินได้การดูแลรักษา ดิสก์ไดรฟ์ควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เลือกใช้แผ่นดิสก์ที่สะอาด คือไม่มีคราบฝุ่นไขมัน หรือรอยขูดขีดใดๆ สอง ใช้น้ำยาล้างหัวอ่านดิสก์ทุกๆเดือน สาม หลีกเลี่ยงการใช้แผ่นดิสก์เก่าที่เก็บไว้นานๆ เพราะจะทำให้ หัวอ่านดิสก์ไดรฟ์สกปรกได้ง่าย การบำรุงรักษา ฟลอปปี้ ดิสก์ แผ่นดิสก์มีความละเอียดมากจึงมีจึงควรมีการรักษาอยู่เสมอ เพราะถ้าแผ่นดิสก์ชำรุดหรือมีความสกปรกจะส่งผลกระทบกระทบต่อข้อมูลที่บันทึกไว้ หรือกำลังจะบันทึกใหม่ และที่สำคัญคือจะสร้างความเสียหายให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์
การบำรุงรักษามอนิเตอร์ หนึ่ง อย่าให้วัตถุหรือน้ำไปกระทบหน้าจอคอมพิวเตอร์ สอง ควรเปิดไฟที่จอก่อนที่จะวิ่งไฟ ซี พี ยู เพื่อบูตเครื่อง สาม ไม่ควรปิดปิดเปิดเปิดเครื่องติดติดกัน สี่ ควรปรับความสว่างของจอภาพให้เหมาะสมกับสภาพของห้องทำงาน ห้า อย่าเปิดฝาหลังมอนิเตอร์ซ่อมเอง เพราะอาจจะเป็นอันตรายจากกระแสไฟฟ้าแรงสูง หก เมื่อมีการ เปิดจอภาพทิ้งไว้นานๆ ควรจะมีการเรียกโปรแกรมถนอมจอภาพ การบำรุงรักษาเลเซอร์ปรินเตอร์ หนึ่ง การเลือกใช้กระดาษไม่ควรใช้กระดาษที่หนาเกินไป จะทำให้กระดาษติดเครื่องพิมพ์ได้ง่าย สอง ควรกรีดกระดาษให้ดี อย่าให้กระดาษติดกัน เพราะอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้กระดาษ ติดในตัวเครื่องพิมพ์ได้ การใช้พิมพ์เลเซอร์ปรินเตอร์ พิมพ์ลงในแผ่นใส ก็ต้องเลือกใช้แผ่นใสที่ถ่ายเอกสารได้เท่านั้น
ค่ะกลุ่มดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ